แพะ มื้อนี้สิพามาเว้าเรื่องแพะอีกแล้วเด้อพี่น้อง คือมีข่าวดีมาบอกพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่สนใจที่จะเลี้ยงแพะนะพี่น้องเด้อ ฟังไว้เด้อ คำว่าแพะนี่เป็นชื่อสัตว์เคี้ยวเอื้อง มีกีบเท้าคู่ ขนาดตัวกลางๆ มีลำตัวของแพะรวมถึงศีรษะมีความยาวสี่ฟุตหกนิ้ว หางยาวหกนิ้ว ความสูงแค่ไหล่สามฟุตเด้อพี่น้อง น้ำหนักประมาณสองร้อยสามสิบปอนด์หรือประมาณห้าสิบถึงหกสิบถึงเจ็ดสิบกิโลกรัมเด้อพี่น้อง ตัวผู้จะมีความโตกว่าตัวเมียเล็กน้อยเด้อ เขาจะโค้งงอนไปทางหลังเด้อพี่น้อง สังเกตได้เลย เขามันจะโค้งหลังไปทางหลังเนี่ย ตาม ตามภาพเลยเด้อพี่น้องที่เห็นอยู่นี่ เขายาวที่คางจะมีขนหยาบสีดำ ขาวหรือน้ำตาล มีลักษณะทางเพศที่สามารถสังเกตได้เด้อพี่น้องเด้อ สามารถปีนป่ายในที่สูง โดยเฉพาะโขดหิน ภูเขา ต้นไม้เด้อพี่น้อง ปัจจุบันมีหลายประเทศทั่วโลกที่นิยมเลี้ยงแพะในครัวเรือนกันเด้อพี่น้องเด้อ เนื่องจากเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างเลี้ยงง่าย การซื้อเหมาะนำมาเลี้ยงนี่มันเหมาะก็ถือว่าบ่ต้องลงทุนหลายในราคาสูงมาก การทำโรงเรือนก็มีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าวัวกว่าควายเด้อพี่น้อง สามารถหาแหล่งอาหารได้บ่ยาก อาทิเช่น หญ้า กิ่งไม้ ใบไม้ ไม้เลื้อย พุ่มไม้หรือวัชพืชต่างต่างเด้อพี่น้อง สามารถเลี้ยงให้มันเนี่ยหากินเองตามธรรมชาติได้ อีกทั้งยังปรับตัวเข้ากับสภาวะแวดล้อมที่อยู่อาศัยนั้นนั้นได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ด้วยเหตุนี้ทางกรมปศุสัตว์จึงต้องการจะคิดหานโยบายเด้อพี่น้อง เพื่อช่วยส่งเสริมการทำปศุสัตว์เลี้ยงแพะเนี่ย เช่นการมองหาตลาดรับรองให้พี่น้อง ผลผลิตจากแพะให้มันมีมากขึ้น ส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ที่เลี้ยงแพะอยู่เนี่ยได้พัฒนาสายพันธุ์ ให้มันเติบโตได้เร็วและเลี้ยงง่ายทนต่อโรคอีกด้วยเด้อพี่น้อง รวมถึงการหากิจกรรมให้เกษตรกรได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างเพื่อนเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงแพะด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่างอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็จะพยายามหาความรู้ให้กับอ่าแล้วก็มาเว้าให้ฟัง หาทางหาความรู้หลายๆทางนะพี่น้องแล้วก็มารวมๆกันแล้วก็มาเว้าให้พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งวันนี้ทางกรมปศุสัตว์ก็อยากจะให้มาเป็นเพื่อนชาวเกษตรกรที่ช่วยแนะนำและมอบความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะให้ทุกคนได้ไปศึกษากันด้วยเด้อพี่น้องเด้อโดยเฉพาะใครที่กำลังแบบว่าลังเลจะเลี้ยงแพะดีหรือบ่เลี้ยงจั่งซี้สิได้ให้ข้อมูลกับพี่น้องได้ถูกต้องเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดได้ฟังคลิปนี้แล้วถ้ามีอิหยังสงสัยเกี่ยวกับแพะนี่ก็ถามมาได้จากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมาสิบปีนี่เดี๋ยวผมก็อันใดที่ผมบ่เคยอ่าเจอมาในในที่ผมเลี้ยงมาเนาะอันโรคใดอันใดที่ผมบ่เคยเจอเดี๋ยวผมก็สิไปค้นคว้าหามาให้พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องผมก็มีข้อมูลดีๆประมาณนี้มาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับเด้อขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
ตาออกไปอีกแล้วเหมือนมันยังไม่อิ่มนะฮะ เหมือนมันยังไม่อิ่มโอ้สวยสวยนู่นนะฮะ เบิ่งเบิ่งโอ้ละเอาละเอากันเลย ไปพุ่นละเอาละเอาเลยพุ่น สายยาวเลยโอ้งามแท้มันไปไสน่ะ